ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พระสุบินประหารกุมภี พระมหาอุปราชา พระราชบุตรพระเจ้ากรุงหงสาวดี กับพระเจ้าเชียงใหม่ ยกพลลงมากรุงศรีอยุธยา เมื่อศักราช 941 ปีเถาะเอกศก พุทธศักราช 2122 มีพล 50 หมื่น ช้างเครื่อง 700 ม้า 3,000 ข้ามเมืองมอตตมะ ผ่านแม่กษัตริย์ เข้าทางพระเจดีย์สามองค์กาญจนบุรี ระหว่างนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเตรียมทัพไปชำระความทรยศ สัปลับพระยาละแวก พอทราบข่าวทัพพระมหาอุปราชายกมาประชิดถึงเมืองกาญจนบุรี กำลังทำสะพานข้ามอยู่แล้ว จึงทรงเปลี่ยนพระทัย ยกแค้นพระยาละแวกไว้ หันมาทำศึกกับพระมหาอุปราชาเสียก่อน โดยทรงให้พระอมรินทรลือชัย เจ้าเมืองราชบุรี แต่งคน500ขึ้นไปซุ่มอยู่ ถ้าข้าศึกข้ามสะพานแล้ว ให้ล้างสะพานเผาเสียจงได้ แล้วทรงให้เบนทิศกองทัพ จากมุ่งเขมรเป็นรับศึกด้านกาญจนบุรี ฝ่ายมหาอุปราชายกทัพมาถึงเมืองกาญ เห็นเมืองร้างเปล่าไม่มีคน ก็เข้าพระทัยว่าชาวพระนครรู้การ เทครัวอพยพเข้าเมืองสิ้นแล้ว จึงประทับแรมที่เมืองกาญ ให้เที่ยวล่าจับคนเพื่อถามการศึกก็มิได้ ส่วนพระยาจิตดอง กองหน้าก็เร่งทำสะพานข้ามพลจนเสร็จ รุ่งขึ้น พระมหาอุปราชาเสด็จกรีธาทัพหลวง ตำบลพนมทวน เพลาสายแล้ว 3 นาฬิกา บัดดลก็เกิดอาถรรพ์ดังเกริ่นมาคือ บังเกิดวายุเวรัมพวาดพัดหวนหอบธุลีฟุ้งผันเป็นกงจักรกระทบมหาเสวตฉัตรซึ่งกั้นมาหลังพระคชาธานนั้นหักทบลง พระมหาอุปราชาทอดพระเนตร ให้โหรสำหรับทัพทำนายได้รับถวายพยากรณ์ว่าเหตุนี้ ถ้าเข้าในเที่ยงจะร้าย นี่สายแล้วเห็นเป็นสุภนิมิต ที่พระองค์จะมีชัยได้พระนครศรีอยุธยาสมเด็จพระราชบิดาจะเลื่อนพระองค์ขึ้นจากที่เสวตฉัตรมหาอุปราชาเถลิงถวัลย์ราชราชัยสวรรยาในกรุงหงสาวดีเป็นมั่นคงพระมหาอุปราชาทรงฟังดังนั้น หาได้ดีพระทัยหรือวางพระทัยไม่ ด้วยคำพยากรณ์ของโหรพลาดพลั้ง จากว่าจะดีกลับเป็นร้ายมาแล้ว จึงเก็บความกังวลไว้ในพระทัย นำทัพถึงตำบลตะพังตรุแดนสุพรรณบุรีให้ตั้งทัพชัยโดยกระบวน แล้วตรัสให้กองม้า300ลาดมาดูถึงตำบลเอกราชบางกระทิง ว่าทัพชาวพระนครตั้งรับที่ใด ระหว่างนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า ประชุมวางแผนศึกกับหมู่มุขอำมาตย์ว่าควรจะกรีธาพล ออกต่อยุทธนาการกลางแปลงดี หรือตั้งมั่นรับในพระนครดี มุขอำมาตย์ทั้งหลายถวายความเห็นว่า พระมหาอุปราชา เกรงพระเดชเดชานุภาพสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ครั้งเสด็จไปช่วยงานพระราชสงครามกรุงหงสาวดีตีเมืองรุมเมืองคัง ต่อมาสมเด็จพระเจ้ากรุงหงสาวดีกับพระมหาอุปราชา คิดลวงพระองค์ไปปลงพระชน แต่ไม่สำเร็จ เพราะพระบุญญาบารมี บันดาลให้มหาเถระคันชอง ทูลแผนลับให้ทรงทราบจากการบอกเล่าของพระยาพระรามกับพระยาเกียรติ จึงทรงนำทุกคนคืนสู่พระนคร พระมหาอุปราชายกทัพไล่ตามมาทันตอนพระองค์ทรงข้ามแม่น้ำสะโตงมาแล้ว และทรงพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงอันกว้างไกลสุดพลังปืน แต่ด้วยพระบรมเดชานุภาพ เป็นเหตุให้กระสุนพระแสงปืน ต้องสุรกรรมมา นายกองหน้าตาย พระมหาอุปราชากับท้าวพระยาสมิงรามันขยาดฝีพระหัตถ์ เกรงพระบรมเดชานุภาพเป็นครั้งเป็นสองครั้งแล้วจะตั้งรับมั่นในกรุงข้าศึกจะได้ใจ ขอเชิญเสด็จทัพหลวงออกตั้งรับนอกพระนคร แต่งกองทัพเข้าปะทะฟังกำลังดู ถ้าศึกหนักจึงทัพหลวงเสด็จหักต่อภายหลังจะดีกว่าพระเจ้าข้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงสดับแล้ว ชอบพระทัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรับสั่งว่า ซึ่งปรึกษาการสงครามครั้งนี้ต้องความดำริเรา บัดนี้ทัพเตรียมอยู่ณทุ่งบางขวดพร้อมอยู่ ให้ยกไปตั้งปากโมก เอาแต่ทัพหัวเมือง ตรีจัตวา23หัวเมืองเป็นคน50,000ให้พระยาศรีไสนรงค์เป็นแม่ทัพ ให้พระยาศรีไสนรงค์เป็นแม่กอง ให้พระยาราชฤทธานนท์ เป็นยกระบัด ยกไปขัดรับหน้าข้าศึกอยู่ตำบลทุ่งหนองสาหร่าย เมื่อทุกฝ่ายรับพระราชบัญชาและปฏิบัติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสให้โหราหาฤกษ์พระโหราธิบดีหลวงโลกทีป ขุนเทพากร คำนวณพระฤกษ์ถวายว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้จตุรงค์โชคทรัพย์สฤษดิ์ พร้อมมีชัยข้าศึก ขอเชิญเสด็จจากพระนครณวันอาทิตย์ขึ้น11ค่ำเดือนยี่เพลารุ่งแล้ว2 นาฬิกา 5 บาทพะยะค่ะพระองค์ทรงกำหนดให้สมุหนายกแจกพระราชกำหนดการเคลื่อนทัพตามพระโหราธิบดีทุกประการ ถึงเวลาก็เสด็จทางชลมาก พระเจ้าอยู่หัวเสด็จทรงเรือพระที่นั่งศรีสมันทชัย สมเด็จพระอนุชาเอกาทศรสทรงเรือพระที่นั่งไกรสรมุกพิมาน อลังการด้วยเครื่องทัพหลวงครบถ้วน พออุดมฤกษ์พระโหราธิบดีก็ลั่นฆ้องชัย ราชครูทวิชาจารย์เป่ามหาสัง ทักชินาวัตร ประโคมแตรสังดุริยดนตรีค้องกลองก้องสนั่น มหาอันนบนทีเคลื่อนเรือ ถึงที่ประทับขนานหน้าพระพลาชัยปากโมก2 นาฬิกา 4 บาท ทรงจัดทัพประทับแรมที่นั่น กำหนด11 ทุ่ม 3 บาท ทัพหลวงจะเสด็จพระราชดำเนินแต่ตอน10 ทุ่ม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุบินนิมิตว่า น้ำนองท่วมป่ามาฝ่ายประจิมทิศ เสด็จลุยชลธีเที่ยวไป พบมหากุมพีตัวใหญ่ในสัพประยุทธ์ยุทธนาการ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประหารกุมพีตาย พอตื่นพระบรรทม ตรัสให้โหรทำนายทันที ซึ่งพระโหราธิบดีทูลทำนายว่า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงได้ถึงซึ่งมหายุทธหัตถี แต่ทว่าพระองค์จะทรงมีชัย จะลุยไล่ประหารปัจจามิตรข้าศึก ดุจพระสุบินว่าเที่ยวลุยกระแสน้ำฉะนั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสดับแล้วดีพระทัยนัก ทรงเครื่องสำหรับราชรณยุทธสับเสร็จ เสด็จยังเกยคอยฤกษ์ ขณะนั้นเกิดอิทธิพินิหารขึ้นอีก เหมือนกับเคยเกิดกับพระองค์เมื่อทรงจะออกศึกใหญ่ นั่นคือ พระสารีริกธาตุเสด็จปาฏิหาริย์ให้ปรากฏช่วงเท่าผลส้มเกลี้ยง สว่างนวลลอยมาแต่ทักษิณทิศ เวียนเป็นทักขิณาวัตร แล้วเสด็จผ่านไปยังอุดรทิศ จนสุดสายพระเนตร ที่ทรงทอดจับตลอดเวลาแต่เริ่มแรกปรากฏทรงพระปีติซ่านไปทั้งพระองค์ ยกพระหัตถ์ถวายทศนักสโมทานอธิษฐานขอสวัสดีมีชัยแก่ปรปักษ์ พระโหราธิบดีก็ให้ประโคมแตรสังดุริยางค์ดนตรีพร้อมกัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงช้างต้น เจ้าพระยาชัยยานุภาพติดน้ำมันหน้าหลังเป็นราชพาหนะ สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าทรงช้างต้น เจ้าพระยาปราบไตรจักร ติดน้ำมันหน้าหลังเป็นราชพาหนะ พร้อมด้วยช้างเท้าพระยาเสนาบดีมนตรีมุกทั้งปวง เสด็จพยุหยาตราทัพโดยแถวสถลมากไปเข้าที่เสวยตำบลบ้านสะแก้วสะเลา แล้วเสด็จยกไปตามท้องทุ่ง เพลาเที่ยงพระอาทิตย์ทรงกลดร่มข้างพระที่นั่งไปจนบ่าย3 โมง ถึงกองหน้า ซึ่งตั้งอยู่ตำบลหนองสาหร่าย เสด็จประทับเกยใต้ฉายาไม้ประดู่ใหญ่อันสถิตเหนือจอมปลวกเอาเป็นนิมิตครุฑนามชัยภูมิ สั่งให้เร่งตั้งค่ายกองหน้าหลังปีกซ้ายขวาเป็นกระบวนปทุมพยุหะ ขณะนั้น สมิงจะคราน สมิงเปิด สมิงสายม่วน นายกองม้าคอยเหตุของพระมหาอุปราชา เห็นกองทัพหน้าและทัพหลวง ดังนั้นก็รีบขับม้า วางใหญ่กลับไปค่ายตะพังตรุ นำความทูลแด่พระมหาอุปราชาทุกประการชรอยจะเป็นทัพพระนเรศวร ถ้ามีดังนั้นก็เป็นทัพเอกาทศรสน้องชายออกมาเป็นมั่นคง ทรงพระดำริแล้วตรัสถามนายกองม้าว่าคเนพลประมาณเท่าใด สมิงทั้งสามทูลว่าประมาณพล17 18 หมื่น พระมหาอุปราชาจึงตรัสเชิงปรึกษานายทัพนายกองว่าทัพพระนครศรีอยุธยา ยกมาคราวนี้เป็นทัพใหญ่อยู่แล้ว แต่น้อยกว่าเรา2 เท่า 3 เท่า จำจะยกเข้าทุ่มตีเอาทัพแรกนี้ให้แตกฉานยับเยินแล้วภายหลังก็จะเบามือลงเห็นจะได้พระนครศรีอยุธยาโดยง่าย นายทัพนายกองก็เห็นโดยพระราชบัญชาพระมหาอุปราชาจึงกำหนดนายทัพนายกองให้เตรียมพลแต่ในเพลาสามยาม ให้พร้อมตี 11 ทุ่มจะยก เอารุ่งไว้หน้า ซึ่งนายทัพนายกองก็จัดกระบวนทัพตามรับสั่ง ศึกครั้งนี้ไม่เพียงแพ้ชนะในด้านกองทัพ ยังมีข้อสงสัยว่า โหราฝ่ายใดจะชนะ เพราะโหราฝ่ายหงสาวดีทำนายวาตะที่พัดธุลีขึ้นเป็นกงจักรหักเสวตฉัตร กั้นหลังพระคชาธานพระมหาอุปราชา ว่าเครื่องหมายแห่งชัยชนะจะได้เปลี่ยนฉัตรใหม่เป็นกษัตริย์ ฝ่ายโหราธิบดีไทย ก็ทำนายพระสุบินนิมิตที่พระนเรศวรเสด็จลุยน้ำป่าพบมหากุมพีฆ่าเสียตายเป็นชัยชนะ การทำยุทธหัตถีในศึกคราวนี้ มีพระเกียรติก้องไกลต่างฝ่ายต่างชนะ แล้วใครจะแพ้